สงครามยาเสพติดในแคริบเบียนกำลังจะยกระดับความรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อสหรัฐอเมริกาเริ่มเสริมทัพด้วยเครื่องบินรบสิบลำในทะเลแคริบเบียนเวเนซุเอลาก็ไม่ยอมนิ่งนั่งดูแน่นอนรัฐบาลของประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรได้ประกาศอย่างเด็ดขาดเมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมาว่าจะขยายกำลังทหารในเขตชายฝั่งทะเลเพื่อทำลายเครือข่ายค้ายาเสพติดให้ราบคาบ แต่นี่คือจุดที่สถานการณ์เริ่มเข้าขั้นวิกฤต วลาดิมีร์ ปาริโนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเวเนซุเอลาเผยให้ทราบว่าประธานาธิบดีมาดูโรได้มีคำสั่งให้เพิ่มกองกำลังทหารไปยังพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญหลายแห่งได้แก่ภูมิภาคกัวฮิรารัฐซูเรียและคาบสมุทรปารากัวนาที่ตั้งอยู่ในรัฐฟอลคอนเหตุผลก็เพราะบริเวณเหล่านี้กลายเป็นเส้นทางสำคัญในการลำเลียงยาเสพติดออกจากประเทศ ไม่เพียงเท่านั้นการขยายกองทัพยังครอบคลุมไปถึงเกาะเนวาเอสปารวมไปถึงรัฐซูเครและเดลต้าอามากูโรด้วยโดยแผนการใหญ่นี้จะส่งกำลังพลทหารประจำการในพื้นที่เสี่ยงเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน นายซึ่งเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างมากจากเดิมที่มีเพียง หนึ่งหมื่น นายที่ประจำการอยู่ในรัฐซูเรียและทาชิราซึ่งมีเส้นแบ่งแดนติดกับโคลอมเบีย และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ไม่มีใครจะมาทำงานแทนเราได้ไม่มีใครจะเหยียบย่างแผ่นดินนี้และทำในสิ่งที่เราควรจะทำเองปาริโนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นคำแถลงนี้สะท้อนให้เห็นถึงจุดยืนที่แข็งกร้าวของเวเนซุเอลาต่อการแทรกแซงจากต่างประเทศ ความขัดแย้งระหว่างเวเนซุเอลาและสหรัฐอเมริกาได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นนับตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศนโยบายใหม่ ในการต่อสู้กับยาเสพติดผิดกฎหมายการเสริมทัพด้วยเครื่องบินรบ ในแคริบเบียนเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของแผนการใหญ่ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ไปตลอดกาล แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มกลายเป็นเรื่องถกเถียง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วทำให้สถานการณ์พุ่งสู่จุดเดือดเมื่อกองทัพสหรัฐได้ทำการโจมตีเรือ จากเวเนซุเอลาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบเอ็ด รายทรัมป์อ้างว่าเรือลำดังกล่าวมีส่วนเกี่ยวข้องกับการขนส่งยาเสพติดขณะที่ฝ่ายมาดูโรกลับกล่าวหาว่าสหรัฐอเมริกามีเจตนาที่แท้จริงคือการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองของเวเนซุเอลาทรัมป์ได้ให้คำชี้แจงเมื่อวันศุกร์ที่ ห้า กันยายนว่าสหรัฐไม่ได้มีเป้าหมาย ในการเปลี่ยนการปกครองแต่เขาได้เปรียบเทียบจำนวนชาวอเมริกันหลายแสนคนที่เสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาดกับผู้ที่เสียชีวิตในการต่อสู้กับเครือข่ายการค้ายาเสพติดเพื่อสร้างเหตุผลสนับสนุนการดำเนินปฏิบัติการทางทหารที่รุนแรงยิ่งขึ้นในทะเลแคริบเบียน รายงานจาก ซี เอ็น เอ็น เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยอ้างอิงจากแหล่งข่าวหลายรายที่รู้เห็นแผนการของรัฐบาลเผยว่า ขณะนี้ประธานาธิบดีสหรัฐกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ของการดำเนินปฏิบัติการโจมตีรวมถึงการโจมตีเป้าหมายที่ต้องสงสัยว่าเป็นเครือข่ายแก๊งค้ายาภายในดินแดนเวเนซุเอลาหากสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงมันจะถือเป็นการยกระดับความรุนแรงครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยมีต่อประเทศในภูมิภาคลาตินอเมริกา แล้วคุณคิดอย่างไร การที่สหรัฐใช้กำลังทหารเข้าแทรกแซงในเวเนซุเอลาภายใต้ข้ออ้างเรื่องยาเสพติด มันเป็นการปกป้องความมั่นคงแห่งชาติที่ถูกต้องหรือเป็นการล่าอาณานิคมในรูปแบบใหม่ และหากเวเนซุเอลาตอบโต้ด้วยกำลังสงครามในแคริบเบียนจะเป็นจริงหรือไม่ มาแสดงความคิดเห็นกันว่าใครถูกใครผิด ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้